Old money, new hoe. Old money, new hoe. Old money, new hoe. Old money, new hoe.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Powder Color Gaming ยังอยู่กับสีฝุ่นในเกม Ragnarok X Next Generation กันเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ฝุ่นจะมาบอกข่าวสารกิจกรรม ROX All Star ให้ทุกคนได้รับทราบกันค่ะ หลายๆคนน่าจะเห็นข่าวนี้จากประกาศ Official รวมไปถึงได้รับแบบสอบถามในเกมกันด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่ากฎกติกาของ ROX All Star มีอะไรบ้าง และคนธรรมดาอย่างเรามีสิทธิ์ในการเข้าร่วมไหม อย่างแรกที่ทุกคนจะเห็นกันจากรูปโปรโมทนั่นก็คือทีมทั้ง 4 ทีมค่ะ ซึ่งในแต่ละทีมก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 50 คนด้วยกันนะคะ โดยจะยึดจากหัวหน้าทีมแชมป์ WOC ซีซั่นต่างๆ ค่ะ ซีซั่น2 Monster ซีซั่น3 Panda ซีซั่น4 G-Shark เป็นหลักในการสร้างปาร์ตี้ค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีทีมรับเชิญพิเศษจากฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊ามาด้วยค่ะ ซึ่งหัวหน้าปาร์ตี้ทั้ง 4 ทีมก็จะมีสิทธิ์คัดเลือกผู้เข้าร่วมทีมให้ครบทีม 50 คน โดยในจำนวนนี้นะคะ ก็จะนับรวมไปถึงสมาชิกของ WOC 8 คนรวมเข้าไปด้วยค่ะ และสมาชิกที่เหลือก็จะมาจากการคัดเลือกโดยหัวหน้าปาร์ตี้ค่ะ สมาชิกที่เหลือก็จะมาจากการลงทะเบียนแบบสอบถามที่เราได้รับกันในเกมนั่นเอง โดยเกมก็จะคัดเลือกสมาชิก All Star มาทั้งหมด 200 คนค่ะ ที่จะเป็นตัวเลือกให้แก่หัวหน้าปาร์ตี้ทีม All Star ค่ะ โดยการคัดเลือกคนจำนวน 200 คนนี้นะคะ ก็จะมีองค์ประกอบในการคัดเลือกหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันกิจกรรมต่าง ๆ ในเกม โหมด PVP คลาสตัวละคร ชื่อเสียง และค่า Active ล่าสุดของนักผจญภัยค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากที่เรากรอกแบบสอบถามแล้ว เขาก็จะมาเช็คตัวละครของเราว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ เยอะไหม แต้มเท่าไหร่ Active แค่ไหนเป็นต้นค่ะ ก็มองว่าถ้ากิลด์หรือว่าปาร์ตี้เรา Active ในกิจกรรมพวก KVM GVG ข้ามเซิร์ฟเนี่ย คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้รับการคัดเลือกค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเขาก็จะประกาศรายชื่อ 200 คนสุดท้ายในวันที่ 27 กันยายนในหน้าเพจ Official ค่ะ หลังจากประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้เราไปยืนยันการคัดเลือกใน Discord ทางการที่เขากำหนดค่ะ โดยรหัสการยืนยันตัวตนของผู้ที่ถูกคัดเลือก ก็จะถูกส่งเข้ามาเป็นจดหมายในเกม และถ้าหากคนที่ถูกคัดเลือกไม่ได้เข้าร่วม Discord ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันนี้ และสิทธิ์นั้นก็จะส่งต่อให้ผู้เล่นสำรองได้มีโอกาสเข้าร่วมค่ะ เรียกได้ว่า Discord นี้ก็จะเป็น Discord รวมที่ใช้ในการสื่อสารของแต่ละทีมในกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งความสนุกนะคะ มันก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือการคัดเลือกผู้ร่วมทีมนั่นเอง อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าหัวหน้าทีมเนี่ยจะเป็นผู้คัดเลือกสมาชิกทีมจาก 200 คน ซึ่ง 4 ทีมนี้จะจับฉลากการคัดเลือกสมาชิกตามลำดับ และจะสลับเลือกผู้เล่น 1 คนไปเรื่อยๆค่ะ นั่นก็หมายความว่าหัวหน้าทีมจะไม่สามารถเลือกคนที่อยากจะได้เข้าทีมตัวเองได้ นอกจากทีมอื่นจะไม่เลือกคนคนนั้นค่ะ สมมุติว่าเราเป็นหัวหน้าทีมที่ 3 อยากจะได้คนนี้ แต่ว่าหัวหน้าทีมที่ 1 ดันเลือกคนที่เราเล็งไว้ไปแล้ว เรียกได้ว่าจบสิ้นเลยนะ ซึ่งคนที่ถูกเลือกจากหัวหน้าทีมก็จะถือว่าเข้าร่วมทีมนั้นโดยตรงค่ะ ในกติกาเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกนะคะว่าคนถูกเลือกมีสิทธิ์ปฏิเสธไหม เพราะมองว่ามันน่าจะวุ่นวายถ้าหากว่ามีการปฏิเสธนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้มันก็จะเป็นการบ้านของหัวหน้าทีมแต่ละทีมในการคัดเลือกผู้เล่นค่ะ เพราะเนื่องจากการแข่งขันในกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะมีการแข่ง KVM GVG โดยนับแต้มของแต่ละทีมด้วย ซึ่งการวางแผนเลือกตัวละคร balance อาชีพ ให้ครบทั้ง 50 คนในทีม ค่อนข้างที่จะสำคัญมากทีเดียวค่ะ โดยการแข่งขันนี้นะคะ ก็จะไปแข่งในเซิร์ฟเวอร์การแข่งขัน คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ตอนแข่งศึกมหาเทพค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆ การ sync ข้อมูลตัวละคร ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องเช็คข้อมูลกันให้ดีๆด้วยนะคะ และสุดท้ายเมื่อการแข่งขันจบลงค่ะ ผู้เข้าร่วมก็จะได้รับของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บอกว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือเราแข่ง All Star เพื่อไปเอาฉายาสัตว์ขี่แล้วก็ปีกเช่า 90 วันนั่นเองค่ะ <laughs> และนี่ก็คือข่าวสาร ROX ALL STAR ที่สรุปนำมาฝากทุกคนค่ะ ฝุ่นอาจจะไม่ได้เอาข้อมูลทั้งหมดมาบอกกันนะคะ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยสามารถไปอ่านกันได้ในลิงก์ที่ฝุ่นจะแนบไว้ให้ใน description ค่ะ เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าจับตามองเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจกิจกรรมนี้สามารถไปติดตามข่าวสารกันได้ที่หน้าเพจ Official ของ ROX กันได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดค่ะ เล่นเกมกันให้สนุกแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย